แล้วน้องข่าวน้องนี่ดีมากเลยเดี๋ยว
ครับ
พี่เอาใจน้องข่าวที่ 2 ดีกว่า
มาอินเตอร์นิวส์กันดีกว่าครับ
มาเหมาะกับน้องมากกว่า
ครับผม
นะครับแต่ข่าวแรกนี่ One Direction นะครับล่าสุดเนี่ยไปแสดงคอนเสิร์ตที่หนึ่งแล้วก็ทั้งวงปลาบปลื้มใจมากเป็นเพราะอะไรต้องติดตามครับ
ครับ อ่า ครับ
นี่เลยครับ นักร้องบอยแบนด์สุดฮอต One Direction นะครับได้รับโอกาสครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งในชีวิตครับ เมื่อพวกเขาได้รับเชิญนะครับในงาน Royal varieti Performance นะครับเป็นงานกาล่าสำคัญประจำปีของประเทศอังกฤษครับ เพราะว่างานนี้นะครับเหล่าศิลปินจะได้มีโอกาสแสดงความสามารถต่อหน้าพระพักตร์เชื้อพระวงศ์แห่งราชวงศ์อังกฤษนะครับ ซึ่งงานนี้ก็จัดมายาวนานตั้งแต่ปี 1912 นะฮะปีนี้ฮะจัดขึ้นเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ลอนดอนพาราเดียมนะครับ ซึ่งรายได้จากการจัดงานก็จะนำไปสมทบทุน Entertainment Artists Benevolent Fund นะครับซึ่งปีนี้เองเจ้าชายวิลเลียมส์ดูคแห่งเคมบริดจ์นะครับและพระชายาเคทมิดเดิลตันดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ก็แสดงก็ขอโทษครับเสด็จมาเป็นประธานในงานนะครับ
ครับ
ซึ่งทางวง Direction เองก็ One Direction เองก็บอกว่าแหมปีนี้นี่ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่เป็นตัวแทนของเหล่าศิลปินที่มีโอกาสได้ต้อนรับ พวกเขาเองตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก
ครับ
เพราะว่าเจ้าชายวิลเลียมส์และเจ้าหญิงเคทเองก็ทรงพูดคุยกับพวกเขาอย่างไม่ถือพระองค์เลยทีเดียวแฮร์รี่สไตล์นะครับบอกว่าเขาได้พูดอวยพรในเรื่องของการทรงพระครรภ์ครั้งที่ 2 ของเจ้าหญิงเคท ส่วน เลียมเพนนะครับก็บอกว่าตื่นเต้นที่สุดในชีวิตเลยสำหรับการที่ ได้เจอท่านในครั้งนี้นะฮะลูอิส
ทอมลินสัน
ทอมลินสันผมขอโทษครับนะครับก็บอกว่า
ครับ
กลัวเหลือเกินที่จะทำให้เจ้าหญิงเคทเนี่ยไม่พอพระทัยนะครับเพราะว่าเขาตื่นเต้นจนลืมพูดคำราชาศัพท์ภาษาอังกฤษนี่เขามีด้วยใช่ไหมฮะ
อืม ก็คงจะมีแหละนะครับ
นะฮะอ่ะแต่สุดท้ายก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ งานก็จบลงได้ด้วยดีครับ ศิลปินก็มีมากมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจมี่เดวิโตนะครับ เอ็ดชีรานนะครับเบตมิดเลอร์นะครับรวมถึงวงนี้นะครับ ชื่อว่า Collabro ซึ่งเป็นผู้ชนะเลิศนะฮะจาก British Got Talent นะครับแล้วก็เขาจะมีการถ่ายทอดเนี่ยนะฮะในช่วงเดือนธันวา ซึ่งถือว่าเป็นการต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสครับ คนก็จะได้ชมกันครับ
อืม
ครับก็ถือว่าเป็นงานดีๆ
ใช่แล้ว
ตอนนี้มีข่าวที่เมื่อกี้น้องเนี่ยเอาใจพี่เนี่ยนะฮะในเรื่องของนักแสดงนะครับที่ผันตัวเองมาเป็นนักแสดง
ทำไมอ่ะ ครับ เออ
AV เนี่ยนะครับ
ครับ
นี่ชอบการ์ตูนดิสนีย์ไหมตัวเอง
ทำไม ทำไมต้องตัวเองด้วยอะ
ชอบไหมล่ะ
ชอบดี
นี่ล่าสุดนี่แต่ว่าตอนนี้โตก็ดูได้
เด็กๆนั่งดูกับน้อง
เพราะล่าสุดเนี่ยมีข่าวลือว่าเตรียมจะทำแอนิเมชัน
ดูได้
เกย์ครับ
โอ้ยถูกใจ
ถูกแล้ว
ครับผม
นะครับผม